เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่ 230 ตารางวาครับ 230 ตารางวาในราคาเพียง 800,000 บาทเท่านั้นเอง วิวภูเขาครับมีเพื่อนบ้านน้ำไฟพร้อม ใกล้โรงเรียนนะครับห่างโรงเรียนแค่ 2 กิโลเมตรนะครับ ตัวบ้านสวยงามครับ พร้อมอยู่เลยทีเดียวครับ ผนังปูนเปลือยสไตล์ลอฟครับ กระเบื้องแกรนิโต้ตีฝ้าให้พร้อมอยู่ครับ สวยเลยทีเดียว น้ำไฟพร้อมครับ ห่างตลาดห่างโรงเรียน 2 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมจะเลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ อย่างหลังนี้ครับก็ถูกๆครับ 800,000 บาทเท่านั้นครับ บ้านสภาพใหม่กิ๊บ บรรยากาศดีครับร่มรื่นพื้นที่กว้างขวางภายในบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวครับ มีล้อมรั้วให้นะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ บ้านก็สวยใหม่พร้อมอยู่ครับ คุ้มๆ 800,000 บาท สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ